อยู่กันใน gta v Online ครับ กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์การไล่รถกันเป็น part ที่ สอง แล้วนะคนดูกติกาก็เหมือนเดิมครับ จะมีคนหนึ่งรับบทเป็นคนหนี แล้วคนที่เหลือเนี่ยก็จะรับบทเป็นเหมือนกับตำรวจนั่นเอง เราสามารถขับรถอะไรไล่กันก็ได้ แต่ห้ามชนคนที่กำลังหนีอยู่ อาวุธที่สามารถใช้ได้เนี่ยก็จะมีแค่ปืนช็อตไฟฟ้า flare gun และอาวุธระยะประชิดเท่านั้น เริ่มคลิปมาในวันนี้เนี่ยเราจะให้เฮียของผมซึ่งเป็นคนหนีในคลิปนี้เนี่ยนะฮะลองใช้รถพิเศษดู มันก็คือรถ Toreador นั่นเอง มันคือรถดำน้ำที่สามารถติดไนตรัสได้ด้วยนั่นเองนะคนดู เราจะมาดูกันว่ารถพิเศษแบบนี้เนี่ยจะหนีการจับกุมได้นานแค่ไหนกันเชียวนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกด Like ให้กูด้วยไอเวน
เฮียยอม
รถรถเฮียไปก่อนดีกว่า
เฮียยอมแพ้ยังครับ อ้าว ชนเข้ามาได้
อ๋อโอเค
ไปก่อนปะ
อะ
น่าจะแยก
อะเฮียไปแล้ว
พร้อมยัง
แยกได้อยู่ครับ
มันเต็มมันเต็มนี่
ไปแล้ว
ไปไป ไป
โอ้โหไอ้สัตว์
ไ
เออ
ตามไงทันเนี่ย
ป
ยกหน้า
ปักไปดิปัก
ที่แล้วแม่งมีตัดด้วยอ่ะ
มาแล้วออกตัวอยู่
มีบอสไล่ทันคนเดียวเพราะรถเหมือนกัน
ไม่
แล้วถนนลื่นด้วย
กูแยกไม่ออกเลยคันไหนเนี่ย กูต้องชนคันบอสหรือคันอะไรวะ
เอาไอ้เวน
คันแดงพี่คันแดง
เอาเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเอาชิบหาย
โอ้โห
ตอนนี้ขวาขวาซ้าย
เย้ เอา
ลังยาวลังยาวลังยาว
เออ
ปักเราออกกฎใหม่ไหม
<laughs> เอาเอากติกาใหม่มาอีกแล้วเหรอ
ใช่ห้ามใช้รถที่ไม่ไม่มีในตัด
โอ้ยเหี้ยเกมมันนี่
เอ้ยเอา
กลางหนนกลางหนน
เอาคว่ำคว่ำคว่ำ
ต้องห้ามใช้รถพิเศษ
อย่าให้
เรียบร้อย
หน้าผมดักหน้าผมดักหน้าผมดักหน้าผม
ล้อเขาแตะพื้น
เรียบร้อยเรียบร้อย
ดักหน้า
ถ้าล้อเขาแตะพื้นเขามีไนตรัส
เรียบร้อยเอาหลุด
ก็แตะแล้วเนี่ย
ชิบหายไป
อุ้ยเขาชน
ต้องให้ล้อเขาลอย
เอา
ทัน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 
ไปตันช่วยเขาอีก
ทันทันทัน
ไปนู่นแล้ว
โอ้ ย ติดนึบนับนึบนับกันเองเนี่ย
เฮ้ยเลย
โอ้เลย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 
โอ้
มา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 เอา
เอาเรียบร้อยคว่ำ
ความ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 
ร้อยเรียบร้อยได้ไรได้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 
ชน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 
อุ้ยเอาเฮีย
เฮีย
ได้ต้นมะพร้าวเนี่ย
เฮียเฮีย
เฮียเละมึงก็เละกันหมด
เฮียหันเฮียหันมาดูข้างหลังบ้างไหมครับ คนเฮียหันมาดูข้างหลังบ้างไหมครับคนกันเละหมดเลย
จะล
โอ้ยมันจะลื่นไปถึงไหน
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเอาไปนู่นอีก
เรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยความแล้วเอ้า
เอาออกไปอีก เอาติดโอ้
ไอ้เหี้ยออกไงวะเนี่ย
ออกอย่างนี้ไง
กด Alternate เอฟ สี่ เลย <laughs> ไปไหนกันหมดเนี่ย
โอ้โคตรหมิ่นเลยอะไปไหนกันหมดเนี่ย
เออ
อืมโคตรหมิ่น
เอาลงไปอีกแล้ว
หมิ่นแบบ หมิ่น หมิ่นแบบมันจะตกอะเหรอ
เฮ้ยมีดัก มีดักหน้าอยู่คันหนึ่งนี่หว่า
อยู่ไหนกันวะ
อุ้ย
ชายหาดชายหาด
บางแป๊บ
ชายหาดหาดชายหาด
อุ้ยเขาชนเขาชน
อุ้ย
โอ้ย มันจะเหินอะไรขนาดนั้นมั้นะ
<laughs> โอ้โห ชีวิต
ไม่ต้องลุก
คันไหนวะไอ้ฟุก
ไปก่อนแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มะพร้าวมะพร้าวเอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนโดนโดนกูเนี่ยโดน
อุ้ย เอาไปอีกแล้ว
อย่าให้ล้อ
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าให้ล้ออย่าให้ล้อเขาแตะพื้น
ผมจะกับรถบินได้
โคตรขี้โกงอ่ะไอ้เหี้ย
ลงน้ำไม่ได้นะเฮีย
เอ้า คือแตะพื้นแล้วมันจะชาร์จวิ่งใช่ไหม
ใช่แตะพื้นแล้วมันชาร์จในตัด
เรียบร้อย
เอาเรียบร้อยเอาขอโทษ เหยียบคนอีก
อุ้ย
เรียบไปแล้ว
เอามันรอดได้ไงวะ เอาไปอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาก็พังเนี่ยเดี๋ยวเขาก็พังตรงเนี้ย
เรียบร้อย
ไม่นานหรอก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเอาติดแล้ว
เรียบร้อย เต็งสี่รอดหนีการจับกุม
อุ้ยเฮียเลย
นั่นไงกูว่าแล้ว
ยังออกได้อีก
ไม่เสือกเข้าเป็น
โอ้ยโอ้โหแม่งทำทางไอ้สัตว์
นึกว่าเป็นกำแพงไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเข้าไปข้างในร้านเขาเฉยเลยสัตว์
เต็งสี่รอดหนีการจับกุมไม่ได้ไงวะ
วนมาหน้าหาดวนมาหน้าหาด
โอ้ เจอกูเจอกู
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ขอโทษ
เอาไม่เรียบร้อยเอาหลุดไปอีกแล้ว
เฮ้ยทัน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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยรถมันช้าตลอดอ่ะ
ไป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 
นี่แหละเนี่ยโดนแล้ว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 
เอาหลุดอีกแล้ว
โดนโดนโดน
อุ้ยปักปักขอโทษ
ไปไหนกันหมดเนี่ย
โอ้
เอาลงทางด่วนเอา
ข้างหลังข้างหลังกิ้งกันแหลกเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฟังโคตรหมิ่นเลยอะ
มันดิฟชิบหายไปเจอแล้ว เอา
โอ้อุตส่าห์ดักหน้า
กลับ กลับไปอีกแล้ว
เอ้า บอสดักเลยบอส
นี่ไงดักอยู่
ฮะ
แมงแล้วเป็นตะแมงแล้วเป็นตะแมงแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไปนั่นแหละ
โอ้
เอ้า
ออกไม่ได้นะออกไม่ได้นะ
สวย
เออออกได้เรียบร้อย
ไอ้ดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลัง
เออเราก็เข้าไม่ได้
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ออกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้รถรถคันใหญ่อะรถคันใหญ่ขึ้นขึ้นไปปิดตูดหน่อย
และขั้นใจ
มา
รถบัสอะเออรถรถฟุกก็ได้
ไม่พี่ถ้าเขาถ้าเขาวิ่งออกมาผมจะต่อย
เอาจะยิงไม่ได้ ลงลงด้วยฮะลงด้วยฮะ เรียบร้อย
ต่อยเร็ว
เอายิงไปแล้ว ยิงไปเลย ยิงไม่โดนอีกโอ้เอารถชนได้ไหม
เฮ้ยดักไว้ดักไว้ต่อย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 ้
อู
ไอ้เหี้ยถือ
เกือบชนพวกกันเอง
เอ้ยหลุด
ต่อยต่อย
เออเอาโทษโทษโทษครับพี่
เอ้า
เอาเหี้ย
โอ้ย
เหี้ยระวังกระพุ่ง ระวังกระพุ่ง
เอาไม่พุ่งแล้วไม่พุ่งแล้วเอาเอาเล่นหนีธรรมดาพอ
เอาพุ่งก็หนุกดีครับเฮีย
พุ่งดีกว่า เปลี่ยนใจแล้ว
เออพุ่งพุ่งก็หนุกดีครับผมว่า
ต้องมีมีมีคนมีคนขับฮอคนหนึ่งอ่ะแล้วคอยบอกว่า
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เขาจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยมึงอะเรียบร้อยกูเห็นมึงกิ้งเลยเนี่ย
เออความเลย ไปอีกแล้ว
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เข้า
เข้าข้างใน
ก่อสร้างก่อสร้าง
ตึกเข้าตึก
เข้าข้างใน
เอาแล้วตายแล้ว
ก่อสร้าง
เฮ้ยมันทะลุทะลุไป
โอ้
ยังไงก็ตันยังไงก็ตัน
ฝั่งนู้นได้มั้ง
ไม่เหินออกได้ปะน่ะ
ออกมาทางด่วน
เรียบร้อย
โอ้ย
แล้วออกมา
ทางด่วนทางด่วน
ไอ้เชี่ย
ทางด่วนแล้ว
ทางด่วน
เชี่ยเชี่ยไกลไกล
โอ้โหเหี้ยเหินออกมาบานเลย
ชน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 บอดอยู่ชนบอดอยู่เร็ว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 
อ่าไง เรียบร้อยเรียบร้อย เอาไปอีกแล้วโอ้ยรถปิวด้วย
เอว
เหี้ยรถ เขาเหินเขาเหิน
ได้ได้ได้
โอ้ ยเอาแล้วมัน
เอา
มันตัดตัดภาพทำไมวะน่ะ
ไปคู่เลย
ไปไหนวะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้ยเฮียกูลงว่ะ
ข้างล่างข้างล่างถนนล่างถนนล่างถนน
เอาไอ้ปะ
กูเหินว่ะ
เฮ้ยแล้วเขา
ตอนเฮียเขาอัดบูธมันโดนรถมึงรถมึงปิวเลยเฮีย
ไปคว่ำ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 
รถกูปิวไปนู่น
ดักบล็อกเลยบล็อกเลยบล็อกเลยบล็อกบล็อก
อุ้ยแย่ละ
อย่า
อู้
ใหญ่ล้อติดพื้นใหญ่ล้อติดพื้น
อุ้ย อุ้ย
บล็อกไว้บล็อกไว้
เอาบิน
แน่ละเอา
โอ้ยเฮียโอ้โดนไอพ่นเขา
ขึ้นไปแล้ว บินขึ้นตึกเลย
แล้วใครที่อยู่หลังรถเขาเอาพุ่งแล้วรถกระเด็นด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบล็อกไว้
ไอ้
ออกไว้บล็อกไว้
บล็อกไว้
สวยสวย
สามสี่คันบักบล็อกทางไว้บล็อกทางไว้
อย่าให้ออกอย่าให้ออก อย่าให้ออกอย่าให้ออกนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ที่เอ็นพีซีมาช่วย
เอาติดมินิ ติดมินิ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
ปี
ยังไม่เรียบร้อยหรอก
เรียบร้อยครับ
ไม่มีแรงรถไม่มีแรงในการชน
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา
เกาะกลางเกาะกลางเกาะกลาง
มาด้วยมาด้วย
ออกยังไง
ซ้ายไปซ้ายนั่นไงเออฟุกสุดยอด
เอาไปอีกแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว นี่เต็งสี่รอดหนีการจับกุมอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยรถกูจะพุ่งขึ้นไปยังไงวะน่ะ
กระดึบกระดึบมาเพื่อนไม่ต้อง
ขึ้นขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วฟุกวิ่งแล้ว
เฮ้ยขอโทษบอส
โอ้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 
โอ
ข้อโทษเพื่อน
เฮลเฮล somebody help อุ้ย
ชนชนชน
ไม่ใช่ไม่โดน
เอาลงไปแล้ว
ล่างล่างล่าง
มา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 เร็วเร็ว
ฝากฝากดิ
เอา อ่าเอ้ยรถติด
เรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้วคว่ำคว่ำคว่ำบล็อกเลยบล็อกเลย
เวรกรรมกูรถติดอีกยอก
เอา เอ็น พี ซี
เอา
โอ้ ชนกันยับเลยไปอีกแล้ว
ไปแล้ว ไหนวะ
เลยอีกเอา
เอา มีกูกับมึงชนกันสองคนเห็นไหมวิ่งผ่านเฉยๆเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้ว
เปลี่ยนรถก่อน
เอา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 หลุดอีกหลุดหลุดหลุด
เอาไม่ไม่ไม่มีปูด
โอ้โทษพี่เฟิร์ส
ไม่เป็นไรครับ
ไอ้เหี้ยเอา
นี่ครับ
วิ่งสองล้อเลย
เต็งสี่รอดหนีการจับกุมอีกแล้ว
เรียบร้อย นี่แหละ นี่แหละรอบนี้แหละ
เนี่ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ติดติด เข้าปั๊ม โอ้โห ขึ้นข้างบนอีกเวนเอ้ย
ไปยังไงวะนะ
เพื่อนเพื่อน
แล้วเราก็ติดเราก็ติดเราก็ติด
แล้วดึงจากรถได้ไหม
บอสทำไมยังติดอยู่อ่ะเพื่อน
ได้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 ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
เอาไปไหนวะเนี่ย
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
อยู่ไหนกันน่ะ
เอายิง
มา
ยิงยิงยิง
เอายิงไม่โดนอีก เออ
จุ๊บจุ๊บชนเลยจุ๊บชนเลยชนเลย
เออ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะชนแล้วนะ
ชนเลยชนเลยเสื้อแดงนะ
ปัง
โอ้ย
ร้อย
เรียบร้อยตาย
เรียบร้อยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตาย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 
ลุมกระทืบลุมกระทืบ
เอารถทับ
ตาย ตายตายตาย
ยังยังยังไม่ตายยังไม่ตายอ่าเรียบร้อย
ตายตาย
โอ้ย ติด
ไอ้ยทุบกันมั่วเลย
หนัวจัด
เกือบชั่วโมงอ่ะสี่ทุ่มห้าสิบสี่
โอ้โห
ใน gta v Online เนี่ยมันมีรถหุ้มเกราะแจกฟรีอยู่คันหนึ่งครับคนดูเจ้ารถคันนั้นเนี่ยมันมีชื่อว่า Duke O'Death นั่นเองครับมันคือรถแนว muscle car สไตล์อเมริกันฮะและรถแนวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะ drift เป็นพิเศษซะด้วยนอกจากมันจะกันกระสุนและ drift เป็นพิเศษแล้วนั้นมันยังมีอาวุธลับอีกหนึ่งอย่างที่สามารถใช้ได้ดีเลยทีเดียวกับการหนีการไล่จับในคลิปแบบนี้นะครับอาวุธที่ซ่อนอยู่ในรถนี้มันคืออะไรกันไปชมในคลิปหน้าเลยละกัน
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวบอสเอาอีกคันมาเปล่าล่ะ Lowrider บอสมีอยู่คัน
มันเด้งได้ไหมคันไหนเด้งได้วะ
เด้งได้ดิ
น้องไม่สมส่วนกับตัวรถเลย
เฮียน่ารักสัตว์
<laughs>
เด้งเด้งหน้าเลย
ไอ้ แม่งเหมือนหมาขาเป๋ไอ้เหี้ย
เอวเธอเด้ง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 
แต่ขามันติดเล็กๆอ่ะเหมือนแมวแมวขาสั้นๆอ่ะ
ดุกอดิกอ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 ดุกอดิก
เออ เอา
เอ้าเหี้ย
เอ้า
อ่าจุ๊บไปเลยเดี๋ยวถ้ารับตาปุ๊บเดี๋ยวถึงจะไล่นะ
ดอม
ไอ้คันนี้นะแม่งปัดพอพอพอเช่
ไปไปเฮียรับตาแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูรถกูวิ่งได้แค่เนี้ย
โลไรเดอร์
อ่ะ อืน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะ
เออ
โคตรเก่งกากเลยรถเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่รถบอดเกือบชนละ ด่วนล่างด่วนล่างด่วนล่าง
ไม่เอา
จ้าเอ๋เอา
เอ๋
คิดว่าจะตรง
เอาไปไหนวะน่ะ
อุ้ยเฮียเลี้ยวไม่พ้นเฮียละ
เอาเรียบร้อย เอาหลุด
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ต้องกัด
เขาไล่กันโคมคามโคมคามกูทำอะไรอยู่ หวันเย็นเดี๋ยวเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนรถไหมครับเฮีย
พา
เปลี่ยนเปลี่ยนรถได้เฮียผมจะเอารถไปเปลี่ยนมานะครับ ไล่ไม่ไหวจริงครับเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชนชน
โอ้โ
โอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
ห
ชนกันเองเนี่ยแหละ
ถ้าเมื่อกี้เฮียหยุดได้นะความหวังหมู่บ้านแล้วนะ
แม่งรถบอดยังแซง
<chuckles>
ก็ว่างั้นเนี่ยใหม่นี่
แต่งมาเท่นะฮะ
รถได้รถยังเนี่ย
รออยู่ เอารถอะไรมากันไม่รู้ฟังเช่นฟังเช่นอะไรสักอย่าง
เอา
โอ้โหแม่งเอ้ยไม่ได้ตาย
เอา
ยกหน้าข้ามฝั่งไปเลย
กู
เรียบร้อยเรียบร้อยฟุกปิดตูดปิดตูดปิดตูด
เอาเรียบร้อย เอา
เอ้า
เอาชิบหายติด
<laughs> กูก็เล่นนกเดือก
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เห็น ผมเห็นพี่เขายกหน้า
ทางด่วนทางด่วนรถ
เป็นทางทางด่วนทางด่วน
ผมก็อยากยกบ้าง
ทางด่วนวะ
ออก
ไอ้เหี้ยฟ้องฟ้องมันเข้าลงรถกูอะฟุกต้องวิ่งไปหาไอ้รถจ่ายตลาดก่อนเลยอะ
ต้องหลุดโค้งเดียว น่ารักอ่ะมาหมอกูดี
ไอ้เหี้ยแพนโต้เหรอ
เออน่ารักเหมือนกูเขาว่า
ไปแล้ว
เฮียมึงต้องขับหัวลากไอ้สัตว์
<laughs> มึงก็แซมแลมเกิน โอ้มึงต้องขับหัวลากไอ้เหี้ย
กองถ่ายกองถ่ายกองถ่าย
อุ้ยทำไมรถกระพริบตกใจ
เอ้า
แต่เขาน่ารักเหมือนกูไอ้เหี้ย
หลุด
เอาติดแล้วติดแล้ว
ติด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  เอ้า
เนี่ย อะไรอุ้ยเอ้า
เอ้า
โดดข้ามหัวเลย
เออปิดปิดได้ปิดได้ปิดได้
ไปแล้ว
อุ้ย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 อึดอึดอึด
ทะลุ
เอ้า
ทะลุหญ้า
เออรอดจ้องอีก
สู้ช่วงล่าง บี เอ็ม อี สามสิบ ได้เหรอเพื่อน
ไหวอยู่
อุ้ย
เอออย่าสะกิดกันเองเบียดไว้ข้างหน้ามีบอทเบียดไว้เบียดไว้
เรียบร้อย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  ปิดตูดปิดตูดปิดตูดเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เอาเฮีย
เอาลงไปแล้ว
เอา
เออ skill ยกหน้ามันโคตรเอาเรื่องเลย
เนี่ย เนี่ยข้างล่างครับ เออเนี่ยแล้วมึงไม่ไปอ่ะไอ้เหี้ยแขวนเผาอีกแล้ว
เอาติด
มันกวนตีนจริงพี่คือมันถ้าโดดไม่ได้ก็คือไปไม่ได้อะ
ไม่ฟุกแขวนเผาอีกแล้ว
ผมโดดแล้วมันติดอยู่ครึ่งคันอะเออเปลี่ยนคันกันไม่ไหวปะ
โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ย
ไม่เป็นไรกูรีคอมใหม่ไหม
เออลองรีเน็ตก็ดีนะปัก
ครับ
แม่งเอ้ยลื่นเสาไฟกู
อุ้ย
เออเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วปิดปิดปิด
ไลโน่
โอ้โห
แล้วทำอะไรกันไม่ได้เรา
ไล่ไล่นี่วะ เออโทษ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 
ใจเย็นเย็น
โทษโทษบอส
อู้อู้อู้เออ
เออ
เฮล
โอ้ มึงอะไอ้มึงไอ้ไบร์ททำอะไรวะเนี่ย
เฮลมี เอายก <laughs>
อุ้ย
เรียบร้อยปิดตูดปิดตูดปิดตูด
เรียบร้อย
ระวังยกข้ามระวังยกข้าม เออเออกูกดไว้
เออ เอา
เออ
ไปฟุกไปเร็วเร็วเร็ว
อ่ากูกูช่วยดันตูด
โอ้ย เอาเลยเขากันหมดเลย
ไปไหนแล้ววะ
ซ้ายซ้ายไปขวาขวาขวามาขวามา
อยู่สนามเด็กเล่นนะ เข้าไปแล้ว
กูไม่ลงไว้เพราะกูขึ้นไม่ได้ ถ้ากูลงกูขึ้นไม่ได้
เอาเราออกนู่นไปแล้ว
เนี่ยขึ้นฝั่งนี้แล้วขึ้นฝั่งนี้แล้วเจ็ดสีเจ็ดสีตึกเจ็ดสีเอ่อรอรอข้างล่างแหละเดี๋ยวเขาก็ต้องเหินลงไปเชื่อเถอะ
แล้วเขาก็ดิฟอยู่ข้างบนนะ
ไอ้เหี้ยก็ให้สักใครขึ้นสักใครทุกคนขึ้นขึ้นไปดู
สักใคร
แย่แล้วทางเหินลงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอา นั่นนั่นแหละครับพี่ซ้ายมือ
อ๋ออยู่ฝั่งนี้
ไม่ให้ลง ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ยอีก
เอา
อุ้ยอุ้ยเชี่ยแย่ละ
เพลงด้วย
ดำน้ำได้ด้วยปัก
นั่นน่ะดิ ไม่เอาอ่ะจะเอาแค่ดำนะไอ้จะเอาแค่
อุ้ยเชี่ย
ไอ้ตัดอ่ะ
ก็พี่จะให้ดำน้ำด้วย
ไม่
เรียบร้อยเรียบร้อย
แน่แน่ยกไม่ได้แบบเนี้ยยกไม่ได้ละ
อ่าลงลงจากรถครับ
เกมละ
พวกดึงเดี๋ยวเดี๋ยวนะดึงดึงไม่ได้เว้ย
เอาหลวงแล้ว เดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนไฟฟ้า
ปืนช็อตไฟฟ้าปืนช็อต
อืม
ปืนไฟฟ้า
อืม
เอา
อื ม
Ghost Rider Ghost Rider Ghost Rider
อืม
จังหวะอย่างเหี้ยใคร
เอาเอาเอาเฮียแล้วเฮียแล้วเ
เอาเอาไฟไหม้
ใคร
ฮียแล้ว
ร้อย
จังหวะจังหวะอย่างเหี้ย
อูแต่
โอเค
ผมกระโดดลงมาจากฝากระโปรงแล้วหน้าทิ่มตกมาเฉยเหี้ยวิ่งต่อไม่ได้สัตว์เอ้ย
ตายละ
อูแต่นานเหมือนกันนะพี่กว่าจะจับได้